สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับโหรบุศรินทร์ เรียกได้ว่าการดูดวงเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สำหรับวันนี้จะมาดูคำทำนายของอาจารย์บุศรินทร์ปัทมาคม โหรชื่อดังที่ได้ให้สัมภาษณ์ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ผ่านมาราหูอยู่ในเรือนวินาศ แต่ตอนนี้ราหูไปแล้วตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อราหูไปแล้ว เหตุการณ์ร้ายๆในบ้านเมืองจะคลี่คลาย นับตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง บ้านเมืองสงบ อะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้น ประชาชนมีความสบายใจกันทั่วหน้า โหรคนดังบอกอย่างนั้น และว่าเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่แล้ว ดวงเมืองเกิดนิติสงคราม ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจรทับลัคน์ แต่หลังจาก ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว ดาวพฤหัสไม่เป็นกาลกินีจรทับลัคน์ แต่จะเป็นมนตรีจรทับลัคน์ หลัง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนเข้าเรือนการเงิน ฉะนั้น ตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเมืองการเงินก็จะดีขึ้น ทำมาหากิน คล่องกันทุกส่วน รายน้อยรายใหญ่ ดีขึ้นหมด คล่องตัวขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจดีขึ้น ตั้งแต่วันเกิดดวงเมืองคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสจะจรเข้าในเรือนกระดุมพระ ทำให้การเงินดีขึ้น ลาภผลก็ดีขึ้น สินค้าพวกเกษตรกรรมจะขายออกได้ดี และขายได้ราคา ที่สำคัญที่สุด ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การซื้อการขายที่ดิน ปลูกบ้านขายก็จะได้ราคา ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอสตราดามุสเมืองไทยเตือน ครึ่งปีแรกหวั่นรัฐประหาร คำทำนายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ ธุรกิจท่องเที่ยวอับเฉา ญี่ปุ่นขัดแย้งเกาหลี ยุโรปปั่นป่วน บ่งว่าการบริหารราชการแผ่นดินมีแต่อุปสรรคยุ่งยากเหลือประมาณ รัฐบาลล้มลุกคลุกคลาน เศรษฐกิจของประเทศถึงขั้นอันตราย ความเหลื่อมล้ำ ต่ำสูงของสังคมนั้น ความเห็นแก่ตัวของผู้ดีมีเงิน และการแสวงหาอภิสิทธิ์ของข้าราชการผู้ใหญ่ เป็นแฟชั่น อันออกหน้าออกตา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน สังคมของเมืองไทยยังไม่ได้รับการผ่าตัดหลังจากนอนขึ้นเขียงรอคอยมานาน ทั้งนี้เพราะความเห็นแก่ตัวของเหล่าอภิสิทธิชนทั้งหลาย เป็นเหตุให้เหล่าปัญญาชนตระหนักถึงภัยอันใหญ่หลวงของประเทศชาติ ซึ่งถ้ายังขืนปล่อยให้สังคมดำเนินไปเฉกเช่นนี้อีก เหล่าคนยากจนหรือผู้ใช้แรงงานหาเช้ากินค่ำล้วนมีรายได้น้อยไม่สมดุลกับรายจ่าย ก็จะลุกฮือขึ้นมาจับอาวุธต่อต้าน อาจจะละเมิดกฎหมาย เกิดจลาจลประทุษร้าย ก่อความไม่สงบประเทศไทย นอกจากบ้านเมืองยังร้อนฉ่าแดงโร่อยู่เช่นนี้ ก็จะมีเหตุสำคัญอันพึงควรระวังเช่น อุบัติเหตุใหญ่ ภัยธรรมชาติ รวมทั้งประเทศในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์กับหมู่เกาะทะเลใต้ด้วย รัฐบุรุษคนสำคัญของชาติในยุโรป จะตกจากตำแหน่งหรือล่วงลับไป แม้ประเทศอิรักก็ไม่น่าวางใจนัก คำทำนายเรื่องร้ายเรื่องดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหลวงพ่อวราเตือนระวังภัยธรรมชาติโรคอุบัติใหม่ พิธีกรได้ถามหลวงพ่อวราว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอะไรอย่างมีสติบ้างครับ หลวงพ่อวราตอบว่า พายุยังไม่หมด ยูเครน รัสเซียยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามจากรัสเซียประเทศในแถบเอเชียอย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันหรอก ที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไร เพราะประเทศของเรามีพระพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐา ตอนนี้เป็นยุคแรก ต่อไปเป็นยุคสอง และต่อไปมีคนที่สาม มีอีกนะ เมื่อก่อนน่ะเรามีแปดพรรค จะมีเพิ่มเป็นสิบสองพรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน และต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเอง อยู่ครบเทอมสี่ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก ประเด็นถัดมา โรคอุบัติใหม่ มีโรคเพิ่มขึ้น เป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์ มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดนั้นก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบหนึ่ง แต่การเสียชีวิตจากโรคนั้น จะไม่เท่าครั้งนั้น แต่โควิดนั้นเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัว คนที่จะเสียชีวิตส่วนมาก เชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมอง ในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหว คนเรานั้น ต้องป้องกันและรักตัวเอง หากเป็นอะไรนั้นควรไปปรึกษาแพทย์ ความคืบหน้า คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากอาจารย์โจ้ อานัท สันคชา โหราจารย์เปิดเผยคำทำนาย อิทธิพลจากราหูโยกย้าย ดวงเมืองบรรเทาเบาบางลง ภาพรวมดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเงินการคลังอ่วม เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทิศทางบวก มีการพัฒนาในเรื่องของกฎหมายต่างๆ มีความโดดเด่นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ลัคนาดวงเมืองอยู่ในราศีเมษ เดินถอยหลัง พฤหัสบดี เกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม กฎหมาย กฎเกณฑ์ ระเบียบแบบแผน เป็นเรื่องของผู้ถือกฎหมาย พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ อยู่ในกลุ่มของจริยะโคจรทับลัคนา ตำแหน่งราชาโชค เดินถอยหลัง ส่งผลให้มีความผิดเพี้ยน ดังปรากฏข่าว มฤตยูเข้าไปราศีพฤษภ เป็นภพการเงินการคลัง มฤตยูเป็นดาวภัยอาเพศ อยู่ที่ไหนเหมือนสว่านเจาะรู อยู่ตรงไหนก็มีปัญหา การเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงมีจุดรั่ว จุดบอด พระราหูย้ายเข้าราศีมีนภพวินาศ ดวงกำเนิดมีพระราหูประทับตา ราหูโคจรประทับร่าง พระราหู ความหมายคือมัวเมา แต่ ในคัมภีร์พระศาสนา พระราหูเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งที่ไม่ยึดติด ถ้าอยู่ที่ดี ราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ ดีในเรื่องของโลดโผนโจรทยาน ราหูส่งผลในเรื่องของการเสี่ยงการลงทุน ตีความหมายเด่นในเรื่องของการเข้ามาของนักลงทุนต่างชาติ เพราะในราหูมีพระพุธ พระศุกร์ เรื่องการเจรจาต่อรอง อิทธิพลพระศุกร์ เปรียบดังศิวิไล กระตุ้นเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ต่างๆ เรื่องการลงทุน ส่งผลดีต่อการคลัง การค้าการขาย มีการติดต่อเชื่อมโยง จากแดนไกล ภูมิภาคโซนเอเชียลับๆ ไม่เปิดเผย เป็นปีที่เกิดโครงการใหญ่ๆ ต่างๆมากมาย แต่ส่อไปทางปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผย เรื่องของภัยพิบัติต้องจับตา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องจับตาอาจเกิดภัยพิบัติอุบัติเหตุต่างๆ อิทธิพลจากพระเกศส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ ภาคพื้นบนถนน เกิดอุบัติเหตุใหญ่ต่อเนื่องดินถล่ม เกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออก อุบัติเหตุบนพื้นที่